บ่าวทีสวัสดีพี่เป้น้องอีกคือเก่านะครับ ผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับฮานอยประจำวันศุกร์นะครับสิบห้านะครับอ่าสิงหาคมหกแปดเอมาชิกนะครับเนาะนะครับเออมาพร้อมกับ <laughs> ลูกมะละกอสุกด้วยนะมาชิกเห็นไหมนะครับเออนะครับให้ดูนิดนึง นะครับสลับมะละกอเนาะโอ้โหเป็นจุดละสุกละเริ่มสุกละนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ นะครับสำหรับในทางฮานอยวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าในมาชิกนำบรรยากาศมาฝากเนาะจะได้แบบไม่เบื่อกันในมาชิกเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีนะทุกๆแนวทางคัดเน้นหมดนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหนะครับพัฒนาฮานอยนะครับสำหรับวันนี้เนาะรัฐบาลไทยสรุปโค้งสุดท้ายละนะครับผมเนาะนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย นะครับวันนี้เสียงดีนะที่มาชิกวันนี้เสียงดีนะฮะอาจจะมีทักทายนะครับอ่าก็ตอนเย็นๆนั่นแหละนะมาชิกสิบแปดนาฬิกาเนาะนะครับวันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีเสียงดีด้วยนะครับอ่าหวังว่าวันนี้คงจะ เสียงดีตลอดทั้งวันนะครับสำหรับวันนี้จะได้ทักทายที่มาชิกนะครับผมเนาะนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมวันนี้มีแนวทางธูปมงคลกุมารไข่ด้วยเนาะนะครับสำหรับธูปมงคลกุมารไข่เนี่ย เป็นแนวทางมงคลนะนะครับเออเผื่อไม่โชคมีดวงตะไคร่นะอย่าลืมขอพรตะไคร่นับชมมะละกอด้วยนะครับเออนะครับพันอะไรเนี่ยนะครับผมอ่ะมาดูสรุปผลนิดนึงสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานเนาะคร่าวๆนะนะครับลงทั้งสองฝั่งนะมาเช็คสลับแนวทางช่วงนี้นะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับช่องจะได้เคลื่อนไหวนะมาเช็คนะครับสำหรับอ่า นะครับสำหรับช่องอ่านี่แหละนะอ่ะมาครับเมื่อวานนะนะครับมัดรวมเนาะนะครับ อ่าเมื่อวานนี่นะครับสามพี่น้องนี่ผมเด่นห้านะสำหรับเมื่อวานเนี่ยมาเช็คนะครับเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับผม นะเมื่อวานผมเด่นห้ากับเจ็ดมาที่สิบสี่เนาะนะครับ อ่าเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี แค่เก่านะครับผมเนาะนะครับเออลมอย่าพัดลมอย่าพัด นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียส่งนะครับผมเออนะครับอ่าจะได้ไม่เบื่อกันนะครับอ่าสลับกันให้แนวทางเนาะนะครับน้อยกินนะหกแปดหกศูนย์เก้านะครับไม่ลงนะครับอ่าพิเศษหกร้อยนะครับเบิ้ลมาศูนย์ศูนย์นะครับสี่เก้าก็ไม่ลงนะครับสำหรับพิเศษเนาะและปกติอะนะครับ อ่าปกติเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับอ่าห้าทำงานละนะครับห้าลงละนะครับเออนะครับสามพี่น้องเนาะนะครับแต่ไม่เจาะในมาชิกนะครับเนาะนะครับเออมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะนะครับสำหรับเรียนห้านะครับอ่าและ วี พี นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปดสาม <laughs> นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะตัวเน้นด้วยนะครับสลับในรอบ วี ไอ พี นะนะครับผมนะครับอ่านะครับพอได้ชื่นใจสลับเมื่อวานนะฮะอ่ะนะครับดูมะละกอหน่อยจะได้สดชื่นนะครับผมอ่ะนะครับหวังว่าวันนี้นะครับก็คงจะเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนเนาะนะครับอ่ะดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสลับเมื่อวานเบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์นะครับสลับเมื่อวานพิเศษนะครับแล้วก็เบิ้ลหน้าปกติหนึ่งหนึ่งนะนะครับอ่ะนะครับ ทำเต็มที่แล้วสลับเมื่อวานเนาะนะครับผมในตัวเน้นไม่ลงนะอ่าในตัวเน้นนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดดิไม่ใช่ไม่ลงอ่ะนะครับมาดูวันนี้กันนะครับ อ่าดูน้ำมะละกอก่อนนะครับเออนะครับจะได้ไม่ไม่เบื่อเนาะนี่ครับมะละกอนะนะฮะข้างบนยังไม่สุกนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้ฮานอยวันนี้นะครับวันที่สิบห้าเนาะนะครับเดือนแปด หกแปดนะผมเด่นเจ็ดกับหก หกกับเจ็ดนะนะครับเดี๋ยวมาเน้นตัวเด่นนะครับสำหรับอ่าทางช่องทางฝั่งนี้เนาะนะครับอ่านะครับเด่นเจ็ดมีหกเด่นเจ็ดนะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับพอดีเมื่อเช้าเขียนสลับกับ อ่าตัวเลขแล้วผมก็เลยอ่ะเขียนตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็อ่านะครับเด่นหกมีหกสาม หกสี่ หกห้านะเน้นหกห้าสำหรับเด่นหกนะครับเด่นเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับอะไรไต่หลังผม อ่ะมดไต่หลังนะ <laughs> มดใบหูนะครับนี่นะนะเฮมาชิกนะครับอ่านะครับอ่าแล้วก็เด่นเจ็ดนี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองผมนี่เจ็ดหนึ่งนะครับอ่าหกห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะเดินทางไปอย่าลืมมาทางกลับระวังกระดกหัวด้วยนะครับหกห้า หกเก้าเนาะนะครับเจ็ดเจ็ด หกหกสลับในทางเบิ้ลวันนี้นะนะครับผม อ่าสามตัวเด่นนะสามหกสี่ สี่หกห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับสลับในอ่าสายไม่นั่งเนาะอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับเดี๋ยวเน้นสามนอนะครับสลับในตัวเด่นเนาะนะครับ อ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับอ่าวันนี้นะสามนอนะครับผมเด่นหกนะครับรองเจ็ดเนาะสามนอนะเพื่อนมาชิกพี่ปกวีนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนสามนอก่อน อ่ะนี่นะครับเด่นหกรองเจ็ดเนาะสลับสามนอพี่ปกวีนะนะครับผมอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะเจ็ดหกหกเจ็ดนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเป็นมัดรวมนะครับแต่ว่ามันเขียวก็จะแยกหน่อยเนาะนะครับผมอ่ะนะครับเน้นหกห้ากับเจ็ดหนึ่งสำหรับวันนี้นะบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มาในตัวรองในมาชิกเป็นมัดรวมเนาะนะครับเออนะครับอ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันสลับแนวทางวันนี้นะครับทั้งพัฒนาและก็ฮานอยในมาชิกรัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยวมาลงคลิปให้ชมนะครับผมอ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันสลับวันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับผมอ่ะ อันนี้คือมะละกอนะนะครับกำลังสุกเลยนะครับใครจะกินมั่งนะครับผมโชคดีเป็นทองทุกคนนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ